การเผชิญหน้าระหว่างทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยและสิงคโปร์ในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ในค่ำคืนที่สนามที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์และความหวังของผู้คนทั้งประเทศนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันธรรมดา หากแต่เป็นเวทีที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ ความพยายามและความหมายของคำว่าทีมชาติอย่างแท้จริง ยิ่งเมื่อการแข่งขันครั้งนี้เป็นศึกที่มีเดิมพันสูง ทั้งเรื่องศักดิ์ศรีการผ่านเข้ารอบและการพิสูจน์ว่าไทยยังคงเป็นหนึ่งในชาติที่แข็งแกร่งที่สุดของอาเซียนในฟุตบอลหญิงการลงสนามในคืนนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของผู้เล่น สิบเอ็ด คนในสนามแต่เป็นการแบกความคาดหวังของแฟนบอลทั้งประเทศไว้บนบ่า ความรู้สึกคาดหวังนั้นแทบจะจับต้องได้ตั้งแต่เสียงเชียร์แรกดังขึ้นก่อนเริ่มเกม ความรู้สึกที่บอกว่า วันนี้ไทยต้องชนะวันนี้ไทยต้องก้าวขึ้นไปข้างหน้าให้ได้ ในช่วงวอร์มอัพเสียงเพลงปลุกใจดังขึ้นทั่วสนาม นักเตะหญิงทีมชาติไทยทุกคนมีสีหน้ามุ่งมั่น ดวงตาแต่ละคู่ฉายชัดถึงความตั้งใจที่ไม่ใช่เพียงจะลงมาเล่นให้ดีที่สุดแต่จะต้องคว้าผลลัพธ์ที่นำพาไทยเข้าใกล้เส้นชัยขององค์การผ่านเข้ารอบมากขึ้นอีกขั้น ในขณะที่ฝั่งสิงคโปร์เองก็ไม่ต่างกัน การที่พวกเขามาถึงจุดนี้ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ประมาทได้อีกต่อไป ความเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลอาเซียนในช่วงไม่กี่ปีมานี้ทำให้ทุกทีมแข็งขึ้น ฉลาดขึ้นและพร้อมสู้มากขึ้นการเจอกันจึงเป็นเกมที่ไม่มีทีมไหนยอมอ่อนข้อ แม้จะรู้กันดีว่าศักยภาพโดยรวมไทยเหนือกว่าแต่ในฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอและนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น ทันทีที่เกมเริ่มไทยเป็นฝ่ายเดินเกมรุกอย่างหนักและดุดันตามสไตล์ที่แฟนบอลคุ้นเคย การเคลื่อนบอลจากกลางสนามไปยังพื้นที่สุดท้ายทำได้อย่างไหลลื่น การประสานงานของกองกลางที่คอยเชื่อมต่อกับกองหน้าเป็นไปอย่างมีจังหวะและความมั่นใจ ทุกคนรู้ดีว่าการยิงประตูแรกจะช่วยปลดล็อกแรงกดดันได้มหาศาลยิ่งเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มที่ทุกคะแนนมีค่า ความสำเร็จในช่วงต้นเกมมาจะยิ่งช่วยให้รูปเกมเป็นของไทยอย่างชัดเจน แต่สิงคโปร์เองก็เตรียมตัวมาดีอย่างน่าทึ่ง พวกเธอวางแผนรับลึกรอจังหวะสวนกลับและพยายามบีบพื้นที่ในแดนกลางจนไทยต้องหาทางทะลวงเกมรับที่แน่นหนาในทุกวิถีทาง เกมผ่านไปไม่กี่นาทีฝั่งไทยเริ่มหาจังหวะยิงได้มากขึ้น ทั้งการเปิดบอลจากริมเส้นการยิงไกลและการเจาะเข้ากลางแต่ผู้รักษาประตูของสิงคโปร์โชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดเธอเซฟลูกยิงสำคัญถึง สาม ครั้งในช่วง สิบ นาทีแรกทำให้แฟนบอลไทยทั้งสนามเริ่มรู้สึกได้ว่าเกมนี้อาจไม่ง่ายเหมือนการพบกันในอดีต ทุกครั้งที่ลูกบอลพุ่งเข้ากรอบ ทุกคนแทบจะลุกขึ้นพร้อมตะโกนหวังให้มันเป็นประตู แต่เมื่อบอลถูกปัดออกความรู้สึกเสียดายก็ซัดเข้ามาแทนที่แบบท่วมท้น ทว่าในกีฬาความเสียดายไม่ได้ทำให้คนหนึ่งคน หรือหนึ่งทีมยอมแพ้กลับกันมันมักจะกลายเป็นแรงผลักให้เล่นอย่างเด็ดขาดมากขึ้นจนกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบสอง จากจังหวะเล่นเกมเร็วของไทยบอลถูกวางยาวออกไปทางริมเส้นซ้าย ปีกตัวเก่งสปีดเข้าไปรับบอลก่อนแต่หลบกองหลังหนึ่งจังหวะ และยิงปั่นโค้งอย่างสวยงามบอลพุ่งเสียบเสาไกลแบบที่ผู้รักษาประตูสิงคโปร์ได้แต่มอง เสียงเฮดังสนั่นจนสนามแทบสั่นแฟนบอลไทยทั้งในสนามและทั่วประเทศต่างระเบิดความดีใจ ประตูนี้ไม่ได้เป็นเพียงการขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์เท่านั้น แต่เป็นการเปิดประตูสู่โมเมนตัมที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น วินาทีนั้นใบหน้าของนักเตะไทยทุกคนกลับมาฉายชัดถึงความมั่นใจอีกครั้ง ความกดดันที่เคยติดค้างเหมือนถูกปลดปล่อยออกไปในพริบตา อย่างไรก็ตามฟุตบอลไม่เคยปล่อยให้ทีมใดทีมหนึ่งได้พักหายใจง่ายๆหลังจากขึ้นนำไทยพยายามเดินเกมต่อเพื่อยิงประตูที่สอง แต่จังหวะหนึ่งที่ดูเหมือนไม่อันตราย กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เมื่อนักเตะสิงคโปร์ตัดบอลได้กลางสนามและสวนกลับเร็วอย่างแม่นยำ บอลถูกแทงทะลุช่องให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแบบไม่เหลือ ซัดให้สิงคโปร์ตีเสมอเป็นหนึ่งถึงหนึ่งชนิดที่แฟนบอลไทยทั้งสนามเงียบลงชั่วคราว เหมือนถูกดึงกลับมาสู่ความจริงว่าเกมนี้ยังอีกยาวไกล และไม่มีพื้นที่ให้ความประมาทแม้แต่นิดเดียว หลังถูกตีเสมอบรรยากาศในทีมไทยกลายเป็นความมุ่งมั่นยิ่งกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่สะท้อนจิตใจของนักกีฬาที่แท้จริง คือเมื่อเจออุปสรรคพวกเธอไม่ได้ถอยหลังแต่กลับเดินหน้าหนักกว่าเดิม ไทยกลับมาเดินเกมเร็วเน้นการผ่านบอลที่แม่นยำขึ้นและคอยวิ่งหาพื้นที่ว่างเพื่อสร้างโอกาสใหม่ การทำงานร่วมกันของผู้เล่นทั้งทีมกลายเป็นภาพที่แฟนบอลดูแล้วต้องยิ้มด้วยความภูมิใจ ทุกคนเล่นด้วยสปิริตที่พร้อมสู้จนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าผลจะเป็นเช่นไรแต่ไทยต้องไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากนาทีนั้นเกมกลับกลายเป็นของไทยแทบทั้งหมด ไทยบุกหนักจนสิงคโปร์ตั้งเกมแทบไม่ทัน จังหวะแรกที่ทำให้แฟนบอลไทยเกือบลุกขึ้นดีใจ คือการยิงเต็มข้อจากนอกกรอบเขตโทษในนาทีที่ สามสิบเจ็ด บอลพุ่งแรงและต่ำแต่ยังถูกผู้รักษาประตูปัดออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ แฟนบอลถึงกับยกมือกุมหัวเพราะมันใกล้เคียงกับการขึ้นนำอย่างมาก แต่โอกาสครั้งนี้กลับจุดไฟให้ไทยเดินหน้าอย่างบ้าคลั่งกว่าเดิม การเข้าโจมตีจากทุกด้านทั้งซ้ายขวาและตรงกลางเริ่มทำให้แนวรับของสิงคโปร์เริ่มล้าอย่างเห็นได้ชัด ไม่ถึง ห้า นาทีต่อมาความพยายามของไทยก็เป็นผลเมื่อเกิดจังหวะชุลมุนหน้าประตูจากลูกเตะมุม บอลถูกโหม่งเสยเข้าหากรอบและกองหน้าตัวเป้าของไทยตามซ้ำจ่อๆเป็นประตูขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง ท่ามกลางเสียงเฮลั่นอีกครั้งความรู้สึกของแฟนบอลในตอนนั้นเหมือนยกภูเขาออกจากเกาะทุกคนรู้ว่าประตูนี้มีค่ามากกว่าแค่การขึ้นนำ มันคือสัญญาณว่าทีมไทยยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในเวทีอาเซียน และยังแสดงให้ทุกชาติได้เห็นว่าแม้จะถูกตีเสมอ แต่ไทยยังมีความนิ่งความใจสู้และความเฉียบขาดเพียงพอที่จะกู้สถานการณ์กลับมาได้ทันที หลังขึ้นนำรูปเกมครึ่งหลังเปลี่ยนไปไทยเล่นอย่างมีชั้นเชิงมากขึ้น ควบคุมจังหวะเกมไม่เร่งเกินไปแต่ก็ไม่ผ่อนจนเปิดโอกาสให้คู่แข่ง ในขณะที่สิงคโปร์พยายามหาจังหวะบุก แต่การประกบตัวของไทยแน่นจนพวกเธอแทบหาพื้นที่ไม่ได้เลย ความมั่นใจของแนวรับไทยทำให้เกมรับดูแข็งแกร่งแบบไม่แกว่ง ผู้รักษาประตูไทยเองก็โชว์ฟอร์มอย่างมั่นใจ เซฟลูกยิงไกลสองครั้งแบบไร้ที่ติ ทุกการป้องกันมีผลต่อจิตใจของทั้งสองทีม ไทยมีแรงฮึดส่วนสิงคโปร์เริ่มขาดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด ความเข้มข้นของเกมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลไทยในสนามส่งเสียงเชียร์ดังขึ้นทุกครั้งที่ไทยได้บอล ทุกครั้งที่มีจังหวะอันตรายทุกครั้งที่มีโอกาสใกล้ประตูเสียงเชียร์เหล่านี้ไม่ใช่แค่กำลังใจ แต่เหมือนเป็นพลังที่ผลักดันให้นักเตะในสนามยังคงวิ่งต่อไป ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนพวกเธอก็ยังคงวิ่งเพื่อคนไทยทั้งประเทศที่อยู่เบื้องหลัง ผสมกับความตั้งใจตั้งแต่ต้นเกมว่าไม่มาเพื่อเสมอ ไม่มาเพื่อแค่แข่งขันแต่มาเพื่อชนะและคว้าคะแนนสำคัญ ในนาทีที่ เจ็ดสิบ ไทยมีโอกาสทองในการปิดเกมด้วยการยิงให้เป็น สามถึงหนึ่ง จากจังหวะหลุดเดี่ยวแต่บอลหลุดเสาไปนิดเดียวความเสียดายเกิดขึ้นอีกครั้งแต่ไม่ทำให้ความมุ่งมั่นลดลง แม้จะไม่ได้ประตูเพิ่มแต่เวลาที่ค่อยๆหมดลงเรื่อยๆก็เหมือนย้ำว่าทีมไทยกำลังคว้าชัยชนะที่คู่ควรในวันนี้ การเล่นอย่างรัดกุมในช่วงท้ายเกมทำให้สิงคโปร์แทบไม่มีโอกาสยิงเลย เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไทยชนะสิงคโปร์ สองถึงหนึ่ง ในเกมที่เต็มไปด้วยความดุเดือด ทักษะความอดทนและสปิริตทีมชาติชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงคะแนนในตาราง แต่เป็นสัญลักษณ์ว่าฟุตบอลหญิงไทยยังคงเดินต่อไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง และพร้อมท้าชนทุกชาติในอาเซียนด้วยความหวังใหม่ ความมั่นใจและพลังที่ไม่เคยลดลงผู้คนทั้งประเทศต่างภาคภูมิใจในความพยายามของพวกเธอ แม้จะเหนื่อยแม้จะเจอแรงกดดันแม้จะถูกตีเสมอแต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆไม่ว่าเกมมันจะยากขนาดไหนและนี่แหละคือความงดงามของกีฬา ความงดงามของซีเกมและความงดงามของหัวใจนักสู้ทีมชาติไทย